ข่าวนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปย้อนอดีตกับละครเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู
เขามีอดีตด้วยเหรอคะ
มีอดีตด้วยเห็นไหมคะดูเสื้อผ้าหน้าผมเลยค่ะฉากนี้ก็เป็นฉากที่หมอดูย้อนไปดูอดีตของลักกี้ว่าลักกี้เขาชื่อเชื่อดวงใช่ไหมคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเจ้ากรรมนายเวรเขาเป็นใครเนี่ยนะคะก็เรียกว่า
โอ้โห ค่ะ โอ๊ย สาวสบายเหลือง
ใช่ค่ะเปลี่ยน character กันไปทุกคนเลยทีเดียวนะคะอืมอ่ะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะอดีตของลักกี้อดีตของทุกๆคนด้วยนะคะ
แค่ฉากเดียวแบบไปแสบคอมากอะ
เหนื่อย
ไม่ได้เล่นบทกรี๊ดๆแบบนี้แบบมานานมาก สนุกไปสนุกพี่ต่อบอกว่าที่ถ่ายมาทั้งหมดอะเปลี่ยนเป็นถ่ายใหม่เป็นแบบ
ใช่ครับ
part อดีตหมดเลย ก็คือในเรื่องลักกี้ไปดูดวงมาแล้วเขาก็เล่าว่าทำไมเอ๊ะพวกเราต้องมาพัวพันกันในชาติปัจจุบัน
ไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าอดีตเนี่ยเราเนี่ยได้ทำกรรมกับเขาไว้เยอะก็เลยเล่ามาถึง part อดีตค่ะซีนเดียวแต่ว่าเหนื่อยมากคือแบบต้องแบบด้วยด้วยเขาเรียกอะไรเป็น part อดีตคำพ
ใช่แลู้วก็
ด
character ก็ไม่เหมือน
ใช่คำพูดเวลาแบบพูดเหมียวคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยก็แปลกๆหน่อย
ใช่ก็ไลฟ์ ใช่แล้วก็จะสลับกันในเรื่องก็
หรือจะเป็นนางเอกในมัน
ในเอกแสนหวาน แล้วในยุคสมัยนั้นเราก็มีเล่นของอันนี้ ก็เล่นของให้สามีรักสามีหลงกลับมารักเราให้ได้
ฝากเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู่ด้วยนะครับถ้าใครอยากดูฉาก
เป็นมะลิจ้ะ
สนุกเป็นมะลิครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูฉากสนุกสนุกตลกตลกอย่างนี้นะครับก็มีอีกเยอะมากๆเลยในเรื่องต้องคอยติดตามดูนะครับผม
นี่แต่งแบบนี้สวยกว่ามินนะมีแต่คนชม
ค่ะติดตามได้
ติดตามกันได้นะครับผม